โอ้ย มีเพชรอยู่ 3,000 เราไปเปิดเล่นกันดีกว่า ตัวใหม่แล้วไม่รู้ <laughs> เข็มเบาๆดูดิ ดูหน่อยดิ น่าจะเค็มละ เค็มไปไหมไอ้อัมโลมาไง อัมโลมาทำไมก่อน มีกองแตกไหมเอาแตก เค็ม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับลุงอาร์ตอีกแล้วนะครับกับช่อง Soulfeast GY นะครับเสียงแบบนี้เราก็ อีกแล้วนะครับเราก็จะมาเค็มปีกับตู้ใหม่กันนะครับ มาถึงช่วงเติมค่าไตไปกับลุงอาร์ตนะครับผม <laughs> เอ้ยกดไปแล้วหนึ่งทีนะ 3,000 เพชรนะก็เค็มปีไปนะครับ นี่เรามาจัดอีก 12,000นะก็กะไว้ว่าสัก50 โลนะมันจะได้อะไรไหม ไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะจ๊ะเอาละครับ ไปกันเลยว่ะไม่พูดบ้างทำไม เป็นยังไงอาการ แห้ง20 โลแห้ง คิดไปเลยดีกว่า20 โลยังแห้งอยู่นะ เอาไปโลที่30เฮ้ย นี่มัน มีโหลดมีโหลด มีโหลดแล้วมันเป็นยังไงล่ะ มีโหลดแล้วมันเป็นยังไง ไม่มีกระดิกเลย แล้วเขาโหลดอะไรกันนะ หุ่น SR ตัวใหม่หรือเปล่า วิ่งไปดูไปดีกว่า ก็ไม่มีอะไร30 โลแห้งๆไว้นะครับ เอ้ย ไป40 40โอ้โหน่าจะแห้งจัดเกาเลย ไปเลยสคริปต์ไปเฮ้ยยานแม่ ยานแม่อะไรอะสเตย์อะไร โอ้โห นี่มัน เอาไปทำไม โลที่50แล้วโลสุดท้าย โลสุดท้ายเป็นไง โอ้โห แห้ง แห้งไปเลย <laughs> ว้าหมดดวงซะแล้ว แห้งจริงๆนะตอนนี้ เข็มปีไม่ออกมาสักตัว ยานก็หลุดเลท เดี๋ยวไว้เราแก้มือกันใหม่นะไอ้ตู้นี้เนี่ย มาเลย <laughs> ก็ขอให้ทุกคนอย่าเกลือเหมือนผมนะครับอย่าลืมมาเปิดกันนะตู้ใหม่ นะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะกับช่อง Soulfeast GY นะครับกับลุงอาร์ตนะ วันนี้ก็ไปก่อนอยู่เก็บบีเลยข้าวไตขึ้นเลยวันนี้ ว่าต่อกันภาค2นะครับ กับการ เติมค่าไตนะครับ ไปกับลุงอาร์ตนะครับ กับช่อง Soulfeast GY นะ <laughs> ภาค2มาแก้แค้นไปแล้วยี่50 โลแม่งไม่ออกเหี้ยอะไรเลย <laughs> ออกได้ยานก็ยานกาก มันเจ็บแค้น มันเจ็บแค้นว้าวเมื่อกี้เปิดไปอีกโลนึงด้วยไม่ได้อะไรเลยเปิดให้ครบกัน เปิดอีกอะไรดีเท่าไหร่ดีนะจะการันตีหรือเปล่าก็ไม่รู้ เปิดให้ครบ60ก่อนนะ จะคลิปไป ก็เรียกว่าเปิดแบบสิ้นหวัง เอา น้องมาไง <laughs> น้องมาไงอ่ะ เปิดแบบสิ้นหวัง 57แล้ว58 59แล้วก็โลที่60เนาะ ใจก็คือกะอยากได้อย่างละตัวเนาะ ไม่รู้ว่าน้องจะมาหรือเปล่าแต่ว่า ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ ไปครับ เมื่อกี้ตัวใหม่ใช่ไหม เปิดไปต้องเยอะตัวใหม่เพิ่งมาเนี่ยนะ แปลกๆละ70แล้วนะครับไป80ได้ยานก็ดีเนาะ แต่มันไม่ใช่ยาน limited อ่ะ โอ้โห มาแบบนี้ มีกล่องแตกไหม ไม่แตก เห็นกล่องทองเยอะๆอย่างนี้แสดงว่าไม่น่ามาเนาะ คงมาแต่กล่องทองอย่างเดียว อ๋อ จริงด้วย โอ้ ได้นักบินมาแล้วนะ โลที่90นะครับ90ได้ยาน2ลำเหรอ ก็ไม่น่าเกลียดนะ อ้าวสกิปไปเฮ้ย อะไรอ่ะโอ้ easy เกิน100ไอตัวอยากได้ไม่ค่อยมานะ easy เขา เฮี้ยนจัด เขามาเกินเลย <laughs> easy เขาแซงทางโค้ง ไปดูดีกว่าตัวอะไรนะตัวสุดท้าย NTR <laughs> หลุดเลย <laughs> นี่มัน NTR ผมโดน NTR แล้ว โอ้ตัวนี้ระยำใจมากเลยนะ100แล้ว ไม่นี่รออะไรเราเข็มแน่110ไปแล้วนะ120แม่แค่อย่างละตัวเองนะ ขอมันได้เยอะเลย ยานนี้ก็ไม่น่าจะมาเฮ้ยโอ้โหฟ้าผ่าให้ผมแล้ว ฟ้าผ่าให้ผมแล้ว ระเบิด โอ้ยาน โอ้ เอ นี่มันช่วงระยำใจ <laughs> ยานอะไรอะ อันสต็อปฮิวเนาะ โอเค อ่ะ130โอ้ยานแม่มาเยอะจัดเลยอะแต่ไม่ได้ยานส้มเลยนะอยากได้ยานส้มอะ มาสักลำไหม ข้ามไปเลยมันไส้ ต่อไป140ยังไงเรา เข็มไฟ กล่องเดียวด้วยไปดูแล้ว150โอ้โหอย่าบอกนะว่าต้องการันตีเอาจริงๆอ่ะ เฮ้ยไม่มาเลยนะเนี่ยคราวนี้ ข้ามไปเลย โอ้โห มาเยอะจังอะเอสกันดั้ม160นะครับ โอ้ยโหลดนานด้วย อะไรนะ กะว่าไม่เสียเยอะนะเอาอีกอะ ยานแม่อีก <coughs> ยานแม่ตรงเลทนะ อ้าวมีหุ่นมาให้ตัวหนึ่งด้วย Thunderbolt นะครับมาละหนึ่งตัว ตัวแท้ง เยี่ยมไปเลย ก็ <laughs> โอ้ก็ต้อง200อยู่ดีอย่ามาขนาดนี้แล้ว <laughs> โอ้ย หัวจะปวดเอ้าโหลดอีกแล้วโหลดอีกแล้ว ไปดิ เอ้ย Thunderbolt ตัวใหม่ไหมเยี่ยมมาแล้วครบ2ตัว โอ้หอมยานด้วยเนาะ โอ้มันไม่เกลือนะ แต่มันก็ไม่ควรขนาดนี้ โอ้ มาอะไรเยอะแยะ เอา180ไปต่อ อย่าได้รอช้า200ไปนอนเนาะ อามูโลมาอีกแล้ว หลุดเลทไปหาตัวที่มันไม่มีหน่อยได้ไหมล่ะโอ้โหกล่องทองขนาดนี้ไม่มาแน่ครับ สคริปต์กันเลย190บาย หุ่น SR ภาคนี้มันมีแค่ตัวเดียวเหรอ ได้จบกันนะครับ <sighs> การันตีซะไอหมอ <laughs> โคตรเร็วอะ เรียบร้อย อ่ะ การันตีแล้วปะแลก ผมจะแลกเอาแทงนะยานแม่ผมไม่เอานะครับเนี่ย มาดูผลประกอบการก่อนนะ200 โลเนาะ ได้อะไรมามั่ง Easy เกินไป1ตัวแทง2ซับ1นะแล้วก็ ตัว NTR 1ตัว เยี่ยมมาก อ่ะมาดูยานเนาะ ยานได้มา3ลำเนาะ ยานได้มา3ลำเมื่อกี้เปิดได้1 2 3 4ตัวแรกไม่นับนะ4ตัวยานอีก3ลำรวมกับไอ้รอบที่แล้วเป็น5 4เป็น7เป็น8เอ้าของดีนะ <laughs> ไม่3ดาวไปเลยเรา Lightning Fast นะครับก็ได้ยาน Lightning เนาะยาน Unstop มาลำหนึ่งได้ยาน ตรงเลดมาลำหนึ่งเนาะ Mobile Suit Gundam เนาะแล้วก็ได้ลำนี้มานะก็รวมเป็น4ลำเนาะก็หุ่นอีก4ตัวเนาะก็เป็น8นะครับ4ตัวก็ ECA มีแท้งมีซับเนาะแล้วก็ Narrative เนาะโอเค Narrative ผมก็2ดาว ถามว่าเกลือไหม ก็ตก30โลออกตัวหนึ่งก็ถือว่าไม่เกลือนะครับ แต่ก็ ไม่3ดาว <laughs> ไม่3ดาวอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไว้แค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่ใช่ limited เนาะก็เปิดเอาไว้แค่นี้ก่อนเนี่ย easy ผมก็เกินไปแล้วอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับช่อง Soulfeast GY เนาะ กับเกม SD Gundam G Generation Eternal นะครับกับการเกลือของลุงเนี่ย บอกว่าจะไม่เจ็บกูเจ็บอีก <laughs> ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วเดี๋ยวผมไปรีวิวหุ่นใหม่ให้ดูนะ ทีม Lightning Fast ด้วยผมถึงเอาเนี่ย ไม่งั้นนะ ไม่เอาหรอกเนี่ย Lightning Fast เนี่ย ว่าทีมหลักผมเลยนะ Lightning Fast ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะไปติดตามกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วเผื่อมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมเอามาลงให้ดูใหม่นะก็ไปแล้ววันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ เอ๊ะ เข็มบี